อ่างทอง จังหวัดเล็กๆในภาคกลางที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน คู่บ้านคู่เมืองไทยของเรามาตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน ใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะครับ เพราะเมืองอ่างทองนั้นร่ำรวยไปด้วยวัฒนธรรมและของดีมากมาย
จังหวัดอ่างทองเนี่ยเรามีประวัติความเป็นมายาวนานครับตั้งแต่สมัยอยุธยามาเลยนะครับก็มีพี่น้องประชาชนที่แวะมาเยี่ยมเยียนมาขอพรมาขอเอ่อกราบไหว้ขอสิ่งที่จะเป็นมงคลแห่งชีวิตเนี่ยอยู่เป็นจำนวนวัดมากหลายวัดครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของวัดวาอาราม ขอบอกเลยนะครับ ว่าวัดสวยเมืองอ่างทอง มีจำนวนเยอะมากไม่น้อยหน้าจังหวัดไหนๆ ในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญไม่ใช่แค่เรื่องของความวิจิตรอลังการงานสร้างเท่านั้นนะครับ แต่ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์พิสดารก็ไม่แพ้ใคร พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองเลยครับ กับโครงการ สิบ สัมผัสศรัทธา เที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง เรียกได้ว่าจะเป็นสายบุญหรือสายมูก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ สิบ สัมผัสศรัทธา เที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง
จะกราบเรียนถามท่านผู้ว่านะครับว่าโปรเจกต์ สิบ สัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทองนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ในจังหวัดอ่างทองเนี่ยเรามีวัดสำคัญสำคัญอยู่หลายแห่งครับ
ครับ
ในส่วนของวัดที่สองร้อยกว่าแห่งเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าวัดไหนที่พี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่เองแล้วก็พื้นแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่เนี่ยให้ความศรัทธาและมีความเชื่อถือซึ่งอันนี้ก็เป็นที่มาว่าเราเราก็เลยได้ทำโครงการที่คัดคัดเลือกวัดที่มีพี่น้องประชาชนมากราบไหว้มีความศรัทธาอยู่เป็นจำนวนสิบวัดมาด้วยกันนะครับก็ใช้เป็นชื่อโครงการว่าสิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง
ครับ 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 ก็จะแนะนำนะฮะวัดสำคัญนะฮะของเมืองอ่างทอง
ครับ
นะฮะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มากราบไหว้สักการะกัน
ใช่ครับใช่
มาขอพร
มาขอพรครับ
นะฮะคนที่อยู่กรุงเทพก็ถือว่าใกล้
ครับ
นะฮะหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากจะมาเยี่ยมเยียนก็มาแล้วคุ้ม
ครับ
ไม่ว่าจะมาจากภาคไหนนะท่านผู้ว่า
ใช่ครับ
มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยมาพักมากินมาเที่ยวมาใช้นะฮะที่เมืองอ่างทอง
ครับ ใช่ครับ ครับ
คุ้มค่าเพราะว่าร้านอาหารอร่อยก็เยอะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นท่านมาเนี่ยท่านได้สองร้อยวัดเลยนะถ้าจะเอาให้ครบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วัดแรกที่เราจะพาไปไหว้พระขอพรกันก็คือวัดไชโยวรวิหาร อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการกราบฝ่าพระบาทขอพรจากหลวงพ่อโตองค์พระมหาพุทธพิมพ์ ว่ากันว่าพรของหลวงพ่อโตนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลใหญ่โตมีชัยทุกการภัยผ่านแพ้พ่ายสมหวังทุกประการเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมห่มผ้าองค์พระเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะครับ สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง
ใครเจ็บป่วยไม่สบายนะครับอยากทำมาค้าขึ้นนะครับอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแคล้วคลาดปลอดภัยให้มากราบที่พระเพลานะครับของหลวงพ่อไกรทอง
ชื่อไกรทองขององค์พระเกิดจากเหตุอัศจรรย์ที่ชาวบ้านได้พบเห็นด้วยภาษาถิ่นของคนในพื้นที่ที่จะเรียกผ้าไตรจีวรของพระว่าผ้าไกรจนกระทั่งวันดีคืนดีในราวเที่ยงคืนผ้าไกรที่ห่มองค์พระก็แสดงปาฏิหาริย์เปล่งแสงสีทองสว่างไสวออกมาเป็นสาเหตุให้ชาวบ้านเรียกองค์พระว่าหลวงพ่อไกรทองนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองล่ะครับ สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง
อีกหนึ่งสัมผัสศรัทธาเมืองอ่างทองนะครับจะพาท่านผู้ชมมากราบพระพุทธรูปที่สวยสุดๆอีกหนึ่งองค์นะครับนั่นก็คือพระศรีเมืองทองมากราบที่พระหัตถ์ขวาของท่านนะครับใครอยากสอบผ่านทุกวิชาใครอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามเลยครับ
วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโอ้โห อ่างทองเป็นเมืองเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากแต่ดูพระดูวัดของเมืองอ่างทองสิครับยิ่งใหญ่ระดับประเทศจริงๆนี่คือสมเด็จพระศรีเมืองทองแห่งวัดต้นสนเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สร้างด้วยทองเหลืองที่สูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่ครับยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาบ้างก็ใช้มือใช้หน้าผากสัมผัสที่พระหัตถ์ท่านนะครับบางคนก็ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์สุดแท้แต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
อีกหนึ่งวัดสำคัญของอ่างทองคือวัดต้นสนละครับ
ครับ
เราจะต้องไปกราบที่ไหนและขอพรเรื่องอะไรครับ
วัดต้นสนอยู่ในอำเภอเมืองอ่างทองนะครับ
ครับ
ก็จะมีพระศรีเมืองทองครับเป็นพระพุทธรูปสำคัญ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมของผู้ที่มีความศรัทธามากเลยโดยเฉพาะผู้ที่จะมากราบขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษา
ครับ ครับ ครับครับ
ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของสุขภาพครับ
ครับ
ที่วัดนี้ก็ไปสัมผัสที่พระหัตถ์ขวาครับ กับที่สำคัญก็คือมีหัวใจพระพุทธเจ้าครับที่ตอนนี้มี
โอ
มีคน้ไปไปไปกราบไหว้ไปสัมผัสเยอะมากเลยครับ
ครับ ครับ
นี่คือภาพที่ทุกคนจะคุ้นตาเป็นอย่างมากเมื่อมาที่นี่วัดถนนสุทธารามวัดดังแห่งอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเป็นวัดที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ไปเที่ยวไหว้พระขอพรกันอย่างมากเลยนะครับกับความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อพระพุทธรำพึงพระโบราณเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยปีที่ว่ากันว่าขอพรได้สมปรารถนาทุกสิ่งที่ตั้งใจทุกประการเลยทุกคนแล้วก็มีเรื่องของวิธีการบนบานศาลกล่าวที่แปลกไม่เหมือนใครนั่นก็คือการตั้งไข่
ท่านผู้ว่าครับการตั้งไข่เนี่ยคือถ้าเราอธิษฐานสำเร็จไข่จะตั้งอย่างนั้นแหละฮะ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับผมก็เห็นหลายๆท่านเนี่ยไปลองตั้งดูซึ่งไข่ตั้งยากมากเลยแต่คนที่เขามีศรัทธาและมีสมาธิที่แน่วแน่
โอ้ ตั้งได้
ในการที่เชื่อ
ฮะ
ในส่วนของพระพุทธรูปปางลำพึงที่วัดถนนเนี่ยก็จะไปตั้งแล้วก็ทำสมาธิให้ดีก็จะตั้งได้ครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะโอ้
ครับตรงนี้ถ้าเราจะบนบานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการขอให้มีบุตรให้มีลูกหลานที่จะสืบทอดวงตระกูลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ขอในเรื่องของหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือมักจะไปนิยมไปเสี่ยงทายครับเดี๋ยวคุณหนุ่มลองไปตั้งไข่ดูนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตว่าอยากได้อะไรครับ
ไม่ โอ้โหลูกผมสามแล้วนะครับท่านผู้ว่าครับ
สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง
เป็นสิ่งที่ชาวอ่างทองภาคภูมิใจครับทุกครั้งที่เพลงชาติขึ้นในจอโทรทัศน์เราจะเห็นพระพุทธรูปของวัดม่วงเนี่ยปรากฏขึ้นก่อนเลยอันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากนะครับ
ครับ <laughs> แต่ผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าโอ้ที่เห็นอยู่ทุกวันยืนตรงเคารพธงชาติทุกวันเนี่ย
ครับ ครับ
เมืองอ่างทองนะวัดม่วงนะนะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นเพราะความใหญ่โตขององค์พระผนวกกับการประดิษฐานอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่รายล้อมทำให้กลายเป็นภาพที่สวยงามแปลกตาจนเป็นที่จดจำของผู้คนและนี่ก็คือพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญหรือหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับผม
สาธุขอให้ร่ำรวยกิจการใหญ่โตเหมือนหลวงพ่อใหญ่ด้วยเถอะครับสาธุท่านผู้ชมครับพามากราบหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดม่วงครับเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้โหอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนี่เองนะครับท่านผู้ชมครับว่ากันว่านะครับเรื่องราวของกิจการใหญ่โตตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับจะประสบความสำเร็จใหญ่โตก็ต้องขอหลวงพ่อใหญ่องค์นี้แหละครับสาธุ
ตามความเชื่อของผู้มีจิตศรัทธาว่ากันว่าการกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่นั้นให้นำมือมาสัมผัสที่บริเวณปลายนิ้วขององค์หลวงพ่อแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค้าขายร่ำรวยเจริญด้วยลาภยศขอให้สมหวังกันทุกคนนะครับ
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยดูดิอุ้ย ท่านผู้ชม อยู่เมืองมนุษย์ไม่อยากไปนรกให้ทำแต่ความดีนะครับนี่เรามาเที่ยวเฉยๆนะอีกอีกหนึ่งบรรยากาศของวัดม่วงอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเดินอีกหนึ่งบรรยากาศของวัดม่วงนะเป็นนรกภูมินะฮะ เอาละพามาเที่ยวเฉยๆแต่อย่าไปนะ อุ้ย อุ้ยเท้าอะไรอ่ะอุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยเปรตท่านผู้ชม นี่ ไม่อยากมาเมืองนรกนะอยู่เมืองมนุษย์ให้ทำแต่ความดีนะวันนี้พามาเที่ยวเฉยๆนะครับแต่ว่าอย่ามาอยู่เด็ดขาดนะครับไม่น่าอยู่เลย
สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง ริมฝั่งแม่น้ำน้อยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองมีวัดสำคัญอีกหนึ่งวัดนะครับนั่นก็คือวัดอ้อยตั้งอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่สงบร่มรื่นเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับหลวงพ่อดำพระประธานในโบสถ์ซึ่งว่ากันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
ครับ
อีกหนึ่งวัดครับที่สำคัญนะฮะ วัดอ้อยครับ
ครับ
จะต้องไปกราบขอพรเรื่องอะไรและขอที่ไหนครับ
ครับที่วัดอ้อยอำเภอวิเศษชัยชาญเนี่ยก็มีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อดำเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับ
โดยเฉพาะใครที่มีบุตรหลานแล้วบุตรหลานสุขภาพพลานามัยไม่ดีบุตรหลานดื้ออะไรเงี้ยนะครับเลี้ยงยากแบบคนโบราณที่เราเชื่อกันเนี่ย
ครับ
<laughs> ก็มักจะเอาไปวางไว้ที่พระเพลาครับ
ครับ
วางถวายไว้เป็นรูปของหลวงพ่อครับแล้วก็
ครับ
นำกลับมาเลี้ยงครับก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงก็ถ้าใครมีบุตรหลานโอ้ครับก็ก็มามาฝากกับหลวงพ่อครับแล้วก็เอากลับไปเลี้ยงเป็นลูกของหลวงพ่อครับ
เลี้ยงง่ายไม่ดื้อ โอ้ดีจังเลย ครับ
นั่นแหละครับทุกคนใครที่มีปัญหาเรื่องลูกเรื่องหลานก็อย่าลืมมากราบไหว้ขอพรกันนะครับ สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง วัดป่าโมกวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นวรวิหารตั้งอยู่ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับและเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยาสน์องค์สำคัญองค์หนึ่งของประเทศไทยว่ากันว่ามีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับพระนอนองค์นี้อยู่อย่างมากมาย
ผมจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสศรัทธานะฮะเมืองอ่างทองอีกหนึ่งวัดที่สำคัญนั่นก็คือวัดป่าโมกครับเดี๋ยวจะพาไปสักการะองค์หลวงพ่อโตนะครับที่เป็นพระพุทธไสยาสน์สำคัญอีกองค์หนึ่งของจังหวัดอ่างทองและแน่นอนว่ามีตำนานที่อัศจรรย์เป็นอย่างมากนั่นก็คือว่ากันว่าหลวงพ่อโตองค์นี้เป็นพระพูดได้ครับ
ตำนานพระนอนพูดได้แห่งเมืองอ่างทองนี้เกิดขึ้นในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับครั้งนั้นเกิดโรคระบาดในหมู่พระลูกวัดก็มีคนไปกราบไหว้ขอพึ่งบารมีองค์หลวงพ่อพระพุทธไสยญาติแล้วก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นเมื่อมีเสียงเปล่งออกมาจากพระอุระของหลวงพ่อ บอกสูตรตำรับยาเพื่อนำไปรักษาเมื่อนำไปใช้ก็ปรากฏว่าหายเป็นปลิดทิ้งและเหตุอัศจรรย์ที่ว่านี้ก็เกิดขึ้นอีกหลายครั้งมีพยานรู้เห็นมากมายจนกลายเป็นบทบันทึกสำคัญบทหนึ่งในตำนานพระนอนวัดป่าโมกนี่แหละครับ
ท่านผู้ว่าครับอีกหนึ่งวัดครับ นะถือว่าเป็นวัดสำคัญแล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจมาก วัดป่าโมกครับวัดป่าโมกเราจะต้องไปกราบขอพรที่จุดไหนและขอเรื่องอะไรครับ
ครับ ครับวัดป่าโมกวรวิหารก็จะเป็นพระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับ
ครับ
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เป็นวัดที่พี่น้องประชาชนรู้จักกันมายาวนานนะครับว่าเป็นเป็นวัดที่สำคัญของจังหวัดอ่างทองครับ
ครับ ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไปขอพรโดยไปขอไปสัมผัสที่พระบาทนะครับเพื่อที่จะขอพรในเรื่องของเกี่ยวกับการคดีความต่างๆที่เข้ามาหรือว่าในเรื่องของสุขภาพอนามัยแล้วก็ในเรื่องของการการประกอบกิจการต่างๆให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่พี่น้องประชาชนมักจะมากราบขอพรกันครับ
ครับ อืม ครับ
ก็อย่าลืมมากราบพระบาทขอพรหลวงพ่อโตพระดอนวัดป่าโมกกันนะครับขอให้หมดทุกข์หมดโศกสมหวังกันทั่วหน้านะทุกคน สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง ผมพาทุกคนมาที่วัดสี่ร้อยวัดที่มีความเป็นมาเกี่ยวข้องกับบุรุษนักรบแห่งเมืองวิเศษชัยชาญตำนานของวีรบุรุษคนดีที่ไม่มีวันตายไปจากจิตใจของอนุชนคนรุ่นหลังผู้กล้าที่เสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองคุณรองปลัดชูและเหล่านักรบอาสาสี่ร้อยนายแห่งกองอัฐมาศครับ
ท่านผู้ว่าครับอีกหนึ่งวัดที่สำคัญครับวัดสี่ร้อยครับ
ครับ
อันนี้จะต้องไปขอพรเรื่องอะไรและขอพรที่จุดไหนครับ
ครับที่วัดสี่ร้อยเนี่ยก็มีความเป็นมาครับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดอ่างทองส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่
ครับ
วีรชนของเราเนี่ยไปร่วมรบในการ รักษาเอกราชของชาติในสมัยอยุธยานะครับ
ครับ ครับ
ในยุคของขุนรองปลัดชูครับ
ครับ
แล้วก็มีตำนานความเป็นมาในเรื่องของการที่ไปต่อสู้แล้วนะครับก็ได้นำ สิ่งที่เมื่อเมื่อเขาเสียชีวิตแล้วก็นำมาวีรชนเหล่านี้เอากระดูกบรรจุไว้แล้วก็มาทำพิธีที่วัดสี่ร้อยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะมีการสร้างเป็นพระปางป่าเลไลอยู่ที่วัดสี่ร้อยครับ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าพี่น้องประชาชนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปกราบขอพรไปสัมผัสที่พระบาทครับแล้วก็ขอพรครับใช่ครับ
ครับ พระบาทนะฮะ ครับ อืม
ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายการประกอบกิจการให้ประสบความสำเร็จให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ครับ
และก็มีความร่ำรวยครับ
นี่แหละครับไฮไลท์สำคัญของวัดสี่ร้อยหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางป่าเลไลอายุร้อยกว่าปีที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก วิธีการอธิษฐานขอพรก็คือก้มกราบที่พระบาทองค์หลวงพ่อ บางคนก็อาจจะเพิ่มการเดินวนสามรอบใต้ฐานองค์พระเพื่อให้จิตใจรู้สึกสงบมีสมาธิตั้งมั่นเชื่อกันว่าจะบันดาลโชคด้านเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวย สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง
สาธุโอ้โหและนี่ก็คือพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับวัดขุนอินทประมูลอ่างทอง
ผมพาทุกคนมาที่วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับโดดเด่นที่สุดของวัดนี้ก็คงเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่มีขนาดใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึงห้าสิบเมตร
อีกหนึ่งวัดสำคัญครับอันนี้ประวัติความเป็นมาน่าสนใจมากเมื่อสักครู่ผมเล่าไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าไปที่วัดขุนอินทประมูลนะครับจะต้องไปขอเรื่องอะไรและจะต้องไปขอตรงจุดไหนครับท่านผู้ว่าครับ
ครับวัดขุนอินทประมูลเนี่ยพระพุทธรูปก็เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะครับซึ่งอยู่กลางแจ้งแล้วก็น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือที่พี่น้องประชาชนนิยมไปกราบขอพรกันแตะที่ฝ่าฝ่าฝ่าพระบาทครับที่ด้านด้านหลังขององค์องค์พระท่านนะครับ
ครับ อื มที่ที่ฝ่าพระบาทนะฮะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปขอพรในเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ
พลานามัยแล้วก็เรื่องของการทำกิจการประกอบกิจการค้าขายต่างๆให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญร่ำรวยนะครับ
ครับ อืม ครับ ตรงนี้พลาดไม่ได้ ว้าว อธิษฐานเลยนะ
ความยิ่งใหญ่ที่เป็นที่สุดของวัดขุนอินทประมูลยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับที่นี่ยังมีโบสถ์สุดไฮเทคมูลค่านับร้อยล้านบาทที่ว่ากันว่าบรรยากาศเหมือนห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรมระดับห้าดาวกันเลยทีเดียวทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมที่มาสร้างบุญสร้างกุศลกันยังไงล่ะครับ นี่เลยครับสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีบันไดเลื่อนไว้คอยบริการขึ้นมาก็จะตื่นตาตื่นใจกับภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยๆอลังการแบบสุดๆหรือจะเลือกใช้ลิฟต์ในการขึ้นลงก็ได้นะครับ พระพุทธมงคลจินดาพลบพิตรพระประธานองค์ใหญ่ที่สวยงามโดดเด่นเป็นอย่างมากรายล้อมด้วยหุ่นขี้ผึ้งของพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยที่สำคัญจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังของโบสถ์หลังนี้แหละครับการที่มีภาพของผู้คนร่วมสมัยเล่าเรื่องราวความเป็นมาในการก่อสร้างโบสถ์หลังนี้ลองทายกันดูสิครับว่านี่คือใครในภาพเขียนภาพนี้ แม่ดูกันแล้วน่าจะตอบได้ใช่ไหมล่ะครับ สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง วัดสวยอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทองก็คือวัดจันทรังษีนะครับทุกคน
สัมผัสพลังศรัทธาแห่งวัดจันทรังษีนะครับ ว่ากันว่าบารมีหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญแผ่บารมีมาถึงที่นี่นะครับ เพราะที่นี่มีลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ครับ จะพาท่านผู้ชมไปกราบลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์นะครับ เสริมพลังบวกให้กับชีวิตนะฮะ เสริมพลังชีวิตให้ค้าขายร่ำรวยโชคดีมีชัยไม่เจ็บไม่จนผู้คนเมตตา
มาที่นี่ก็ต้องมาสัมผัสกับลูกแก้วเสริมพลังชีวิตค้าขายร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนผู้คนเมตตาสมหวังกันทั่วหน้านะครับนอกจากนี้ภายในพระวิหารหลวงพ่อสดยังมีภาพเขียนที่พูดถึงวิชาสมาธิแบบธรรมกายให้ผู้เจริญในธรรมทั้งหลายได้ศึกษาเรียนรู้กันอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับสิบวัดสิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทองที่อยากให้ทุกคนได้เข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับรับรองว่าคุณจะมีสุขมีโชคมีลาภมีความเป็นสิริมงคลกลับไปอย่างแน่นอนล่ะครับ สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทอง